กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
หัวไข่แดง
<laughs> กับสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังมาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ป้าทุ เพื่อนนวลนวล
ป่าก็แง่บ่เป็นเด้อครั้งแรกในชีวิต
<laughs> อยู่แต่กรุงเทพแล้วดิ
อืม
มากับป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นแหย่ไข่มดแดงพวกพวก
หมดแล้วเนาะ
เอาอีกเอาอีกยังยังหันดิ
ป้าพี่ห้างใหญ่พี่อ้ายเพิ่ง
ยังหันเห็นโอ้สิแย่ดอกหังละโอ้
นะ
โอ้ยไข่เด้อ
เออไปโลดแง่ดอก
เอาแย่แย่ซะนะ
ตัวหน่อยตัวนี้ได้
ป้าผู้ยังบ่ได้เบิดเด้อไข่มันยังเหี่ยอยู่ได้
ฮะ
หนนะหนนะมีไข่เด้อน้อยๆก็เออเออแย่แย่ โอ้ย เอาแถวมุกนี่เฮาก็เหลือแล้วไข่มดแดงนี่ เนาะ
อืม
สำกินนะซ่อนสิขายพุ่น เฮาก็แย่หังเดียวว่าไปก่อนเลยพี่น้อง
เออบอกไว้ก่อนเลยหมดเลยหมดแห้งเลย
เบิดแห้งเลยจ้าผู้แย่กันเนาะ เออหังนะแห้งบักใหญ่เด้อจ้าผู้ผู้ พี่น้องจ้า ป้าโถถือกระตาอยู่บ่
คือบ่มีคือบ่มีไข่เลย
โอ้ยมีฮะแล้วหันหันคู่ขบโคบหันป้าถือกระตาเด้อจ้าพุ่น อุ้ย
คือปวดแขนว่ะ
ป้าตกป้าโถ อุ้ยพี่น้องสะบัดไข่แท้ไข่ว่าแท้นี่
หลายเนาะ
เออ ป้าบโซ
มันมันแห้งๆเด้อครั้งแรก
ป้า ซองห้างเนี่ยก็คักเนาะป้าเนาะ โอ้ยนู่นนี่พังว่าวแล้วมันสิมีเบิดไข่นะคนบ่ได้มาเลย
เสียดายเนาะบ่ได้เอากระตามาสองอันเนาะ
เอ้ยอย่าว่าว เฮาว่าวแล้วเฮาจะเอากระติกพุ่น
กำลังคิดขอ หมดแล้วบ่เฮ้ย
ยังยังยังหยุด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 มันหากะคูอย่าพาเอาได้อย่าพาเอาออกได้ ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย ไข่อะไรพี่น้อง อย่าพาเอาออกเด้อ คูกบโคบเลยพี่น้องเอ้ยไข่มัน ป้าด สองห้างน่ะก็พอกินแล้วจ้า ฝนตก
จะได้ที่มือบ่มาได้เนาะ
แม่น ฝนตกพี่น้องคันฝนบ่ตกเนอะโอ้ยเฮามาแต่เฮิงเนาะ
แม่น
ป้าคูลงแล้วปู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 
เฮาแนมบ่เห็นอ่ะเอ้ย
ถึงแหละถึงพอดีพอดี
ปวดคอเนาะเฮ้ย
เออ เมื่อยแล้วกันคอนแหละ ป้าโทษอย่าพาเอาได้อย่าพาเอาออกได้
ยังหลายบ่
ป้า เป็นเส้นเป็นสายอยู่อย่าพาเอาออก
บ่แม่มันบ่จักเฮ้ยเป็นเส้นเป็นสาย
บอบอไข่ไข่ไข่ ไข่มากๆเลยจ้า โอ้ยโอ้ยเห็นบ่หัน
โดดทั้งหนึ่งเนาะ
เออ หันหันหยุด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  ขอเองแห้ง ป้าด น้องเอ้ยสะปัดมากแท้นี่ อย่าพาเอาได้อย่าพาเอาได้ ผู้ผู้ ป้าโถ ไข่อะไรเนาะป้าเนาะ
อืมไทยลายอยู่ได้ตัวนี้
เออหาแนมบางห้างมันก็เด้อ
แสดงว่ายังบ่ทันมีคนเขามาได้หนึ่งยังบ่ทันได้แง่ปานใด
ยังยังยังหายังว่ามันบืดดอกมองแงน
ยัง ยังมีอยู่บ่เฮ้ย
ยังยังอย่าพาออกได้ ขอก่อนเออเออ เออ
ปวดคอ
มือกล้องกะกายฮอด มาแต่แนมมึงห้างบดแดงพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ไข่มันกับปุมึงดูปุ เฮ็ดหยังเขาก็เอาเบิดเบิดนี่เนาะว่าแต่เฮ็ดว่าแต่หยังน้ำหมอกน้ำไม้เอาให้เรียบพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออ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  เออ ป้าเขาเห็นทางไข่เนี่ยเขาเพี้ยนเอาแท้ๆได้ แล้วเขาจังได้คนละสามโลสี่โลนะ
แม่น ยังบ่ได้หมดไปเอา
ยังบ่ได้เบิดยังโยดอยู่เห็นบ่นะ เออเออเออ
แม่เป่งก็มีเฮ้ยเอ้ย
เออ แม่เพ่งก็มีเห็นบ่ อืมอืม
หมดแล้วเนาะ
ยังยังยัง หานเห็นบ่
โอ้ยังโยด ยังโยดอยู่เนาะ
เออ ถือพ่อห้างไข่เนาะ
อืม มันแล้วฉันเจอแต่ห้างแหลกนั่น
เออ
หมดแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ย พ่อหังแหลกกับมานเลยหันเห็นบ่ยังมีไข่อยู่เห็นบ่ฮะ เนาะ
แม่เป่ง อีเป่งก็มี
โอ้ยของใครเอากระต่ามาซองนี่
นั่นได้สัง โอ้โอ้โอ้
ก็ม่วนแล้วแบบนี้
แล้ว
ป้าป้าลุงจ๋า
โอ้ย
หังเดียวจ้า
ห้างเดียว
หังเดียวจ้าดูดิ
แหกมานแหก้มาน
อุ ยมากินนำกันเด้อพี่น้องโอ้ยผู้สั่นกันเนาะไปไปไป
<laughs> ไปย่างใส่หัง
ใส่กันนี่เด้นี่
ใส่เหรอ
นี่
มันน่าใส่ เออเห็นบ่เอาลองเบิ่งอีก
เออ เอาแย่แย่ พี่น้องเอ้ยคนแย่ไข่มดแดงกับบ่เคยจ้าเถื่อหาก็มาแยกมือแรกพี่น้อง
มือแรกมือแรก มามือแรกเลยเพิ่นให้มานเลย
<sighs> ปานเฮามาหาเฮ็ดมื้อน่ะเนาะไปเพาะเจ้านครสิบินบัดสิเมื่อนะ เออไปตาสิไข่อยู่เนี่ยมึง ไข่อยู่ ไข่อยู่เนาะ
อืม
มุกมันมันคำมันไข่มันไข่เบิด
หลายเฮ้ยคุณ
โอ้ยมันถือกระต่ายบ่
ไอ้พี่กูมาสิ
เห็นบ่
ฟ้าอ่ะ คุณอาจจะเบิ่งดูหามันคือถือกระตาได้
ป้า โอ้ย เห็ดใหม่บ่ซ้ายกระต่ายเฮา
แต่ก็ว่าอยู่ได้
อันแรกไข่มันลายเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียดายเด้พี่น้องเหี่ยไปเลย ถือเยอะอันนี้
อืม
เออนั่นนี่โอเคอยู่
ถือกะเกียร์น้ำ
พยายามมัน อืม
เอาตบดูเลยมันสูง
ป้า
<laughs>
<laughs> ทั้งแหย่ทั้งโต๊ะเป้า ไม่เสียเฮาสามเนาะ
อืมพอแล้วเนาะ
อย่าพาอย่าพา
ไปไป
โอ้ยเหี่ยไปแล้วอุ้ย พอได้พอได้ สิได้ปลดหมวกเลยแหละคะแนนนี่ หมดแดงมันเข้ามาแถวหมวก
อีก อย่ามาแล้วเอ้ย
เหี่ยแล้วยังวะ
พูด
โอ้ยกระยามัน
อย่ามาเนาะ
เอาลงซะ พี่น้องบ่ได้ยินเสียงยังได้ยินแต่เสียงแมงอีกับแมงจักจั่นพี่น้องเอ้ย ดำหยงเนียงเหี่ยวเงียงเนาะความดังของมัน เริ่มร้ายแล้วจักจั่นกับแมงอีเนาะ แมงจักจั่นแมงอีพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียง เลาะป่าเลาะโคกน้ำแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง อันนี้นะป่าเฮ็ดเผิงป่าเฮ็ดอัน ละงูกเหลืองพี่น้องหอดยามนะมาแม่น้องแก้มบุ๋มก็เคยมาหาแต่แถวนี้แหละเนาะ เคยมาเอาแต่แถวนี้แล้ว เฮ็ดนาแหละเฮ็ดนาอ่อน <coughs> เฮ็ดซ้ำ เออ เฮ็ดซ้ำมาปีพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮาก็มากับป่านะพี่น้อง พอมีหมูก็เลยชวนกันมานำ เพิ่นก็จักมาแหย่ไข่มดแดงแน่เพิ่นก็ปวด เห็นเขาได้ขายมือหนึ่งสองสามโลเพิ่นก็เลยปวดพี่น้องเอ้ย โอ้ แหย่ไข่มดแดงอยู่วาบวาบอยู่ แม่น้องแก้มบุ๋มก็อยากมาเลาะเบิ่งเห็ดบดเนี่ยเนาะพี่น้อง หลังจากมาหาแต่กับลูกสาวแต่มือนั้นยังบ่ได้มาหาเลาะเลย ของเราเคยเก็บของมันเป็นตุ่มเป็นยางก็จะว่าเขาเอาก่อนแล้วจ้ะ ป้าห้างนี่ห้างบักใหญ่จักสิเทิงบ่เทิงมาพี่ ไข่เยอะ เออ อ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาเจ้าแง่แล้ว
พอข้างบแดงไข่พี่น้อง โอ้ยยังยังยัง
ยังบ่
เออหนนะนะ ห่านห่าน
เนี่ยบ่เห็นเห็นนั่นได้ไหมจ๊ะ
คู่ คู่เหนื่อยๆนะป้าเอ้ย
บ่
เออ หนนะ เออ
ทางจังหวัดไทยเนาะ
เออ บ่อพ้นตกแล้วน้ำข้างมันจะคือว่าจะคือคนแหน่เลยเนาะ เด้เด้นะเด้นะ
โดดลงมาเลยเด้ แต่ว่าตัวนี้อยากมีไข่ป่าอยู่ว่ะ
เออ
ไข่ป่าอยากลาย ใหญ่ก็ได้
อืมขนาดเนาะ
อืม
เอาโลดไข่ปลายก็เอา
ไข่ป่าก็กิน
ไข่ปลายไข่ตึงนั่นแหละไข่เคาะมันน่ามาเลย มันนักได้ไข่แบบนี้ <sighs> พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
ทึกทึกทึก ป้าโถปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือกระตั้งพอ
อืม
ลงมาละ
ยังยังทางปลายมันพี่ พี่มันมาเออ
โอ้ยเก่งกันลนลงมา ถือกระตาแน่บ่ถือแน่นะเดี๋ยว
กระตาปากหอมเนาะ
อืม ปากกว้างอืม
ฮะดิ เต็มเบิด <laughs> มันเข่าเลย
หมดแล้วบ่
ขาส่งมิตรพนงขาส่งใหญ่ๆมา
อืมหมดแล้วบ่
เบิดแล้วลงมา
ก็คนจะขายเลย
<laughs>
เบิ่งเจ้า
ห้างหลุมเด้
เจ้าห้องหลุม
อ๋อ
ถ้ามันสูงแล้วแย่บ่อยากเป็นฮะ
เป็นอะไร ป้าพี่น้องเลย ตะปัดหมวนไปเด้ แมงจักจั่นเขาห้องสนั่นอยู่เนาะ
อืม
มาเมื่อดาเอาตังมาพร้อม
อืมใครเห็ดตัง
เขาตะเก่าอีตาทองลำแล้วเราเห็ดไทย
นะ บ่มี
มามีหางลงมาลง
เป็น
โอ้เอาเลาะแถวหัวเนี่ยมาแล้วนะ เลาะไปแถวนี้ก่อน
เราทำก่อนนะ
ปะ
โอ้ยเขาแตก
พี่น้องโพดโพพี่น้องเอ้ย โพดโพพี่น้อง
สองห้าง สองห้าง
ต่อ หัวลายพี่น้องไข่คอไข่งอมีเบิด
ไข่คอไข่งอ โอ้ โอ้
ป้าโถ
เจอเนี่ยเนาะโอ้ย
มันก็ม่วนแล้วเนาะป้าเนาะ
อืมม่วนนั่นแหละ
อืม
เพิ่นบ่เคยมาบ่ใครขี้นาชาวบ้านเขาเจ้า
จักสิได้จักไข่มาติ
เออก็สิได้จะขายเขาละหัวเราะ
ป้าค่อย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 เด้
เขาละหัวเราะอยู่
เขาละหัวเราะสมหาบ่เคยเข้าป่าเข้าโคกบ่
อืม
ที่จริงกับเขาดุอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้แย่ไข่มดแดงเนาะ
แม่น
โอ้ป้าโถ ป้าโถป้าเอ้ยคอยเด้อคอยเด้อ นักแท้ๆได้ไข่แบบนี้นะ คอยคอยโอ้ยสิโยนแล้ว
โอ้โยนมันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ็ดอะไร
กระตาเฮานะ
ปากมันอันนี้
สิได้ไปหาซื้อกระตามาใหม่แล้วค่ะเนี่ย
ที่ไข่มันอยู่ทั้งมุมที่ได้อ่ะเอ้ย
ไข่มุมทางเฮาพี่เนาะ
อืม มันจะไข่ใหญ่ๆฮะนะ
อืม เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ
ไข่ ไข่มันกำลังสิโยดนี่เพิ่นอยากเบิ่งบ่อนนี่คือ
กับสิโยนแหละ
อืมเพิ่นเด้ มีแต่ไข่มีแต่ไข่ใหญ่ๆเบิ่งน่ะติคือ
ป้า มันฮ้อน
ว้าย
โอ้เสียงไข่มันตก
อืม
แม่นบ่
แม่น กาบหนักแล้วเด้อ
นักเลยนักเลย
โอ้ยเสียดายได้ไหมกิ๊ก
ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย เฮ็ดได้แหละ มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มมาแย่ไข่มดแดงพี่น้อง
ส่วนตัวนี้ต่อ
ป้าโถป้าเอามันเบิดเนี่ยเด้อ ป้าโถ ไปเลยพี่น้องเอ้ย สบายดี